เนี่ยพวกคนชอบหาทำ นี่ก็หาทำ นั่นก็หาทำ ถ้าหาทำกันขนาดเนี้ยททท.ก็ขอชวนคนไทย ไปหาทำ นี่คือหญิง หญิงคือนักท่องเที่ยวสายหาทำ หญิงไปสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองไปหาทำเป็นนักพายเรือคายักโอ้โห
และเป็นนักท่องเที่ยวด้วย เอ้ยพี่เซลฟี่กัน
เอาเซลฟี่ด้วย
1 2
สวย ดี
สู้ๆ
หญิงไปแอวดอยแม่มอนที่เชียงราย ไปหาทำเป็นนักวิ่งเทรลอึดอึด
และเป็นนักท่องเที่ยวด้วย ไปก่อนเลยค่ะ
หญิงไปเลาะอีสานเลียบลำโขงที่นครพนม ไปหาทำเป็นนักปั่นจักรยานมือโปร
และเป็นนักท่องเที่ยวด้วย
หญิงยังล่องใต้ไปเมืองตรังไปหาทำเป็นนักวิ่ง city run แล่นอย่างมาทานเฮ้อ แม่กินเพลินเลยนะนักวิ่งโอ้โห
ก็เป็นนักท่องเที่ยวด้วยไง ร้อย พี่คะพี่คะ
นั่นไงไปหาทำเป็นนักเซิร์ฟบอร์ดที่เขาตะเกียบหัวหิน
พี่คะพี่คะไปด้วยหนูขอไปด้วยเล่นด้วยค่ะค่ะ
2
เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครูเฮ้ย โอ๊ยไม่ไหวแล้วครูโอ๊ย เหนื่อยอ่ะ
ถ้าไม่ออกไปหาทำคุณก็คงไม่มีวันรู้ ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง ไม่รู้ว่าเมืองไทย มีอะไรเจ๋งๆ อยู่อีกเพียบ ไปหาทำให้ทั่วไทย
เอ๊ะ แต่ทำไมภาพมันดูสวยๆ โล่งๆ background โล่งเหมือนแต่งภาพเลย
ก็มาเที่ยววันธรรมดา ได้ชมวิวสวยๆ จุใจ ไม่ต้องรีบ แถมที่พักราคาดีสบายกระเป๋า วันธรรมดา น่าเที่ยว เย้
ถูกเลย มันต้องอย่างนี้ ไปหาทำให้ทั่วไทย ติดตามเส้นทางหาทำได้ทางเพจวันธรรมดาน่าเที่ยว